วัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างในช่วง นี้นะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ พลังงานในคลิปนี้ มาเช็ค พลังงานชาวราศีสิงห์นะคะว่า ไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์ในตอนนี้แล้วก็เวลานี้นะคะ สิ่งที่คุณกำลังที่จะได้รับ สิ่งที่คุณกำลังที่จะได้เจอ ขอพลังงานชาวราศีสิงห์ ทุกๆท่านเลยไพ่อยากจะบอกอะไรกับช่วงเวลาที่คุณเข้ามารับชม ในตอนนี้แล้วก็เวลานี้ ใบแรกเลย7ดาบ awareness 1ไม้เท้า 3ดาบ ราชาดาบ 7 9เหรียญ 10ถ้วย สวยงามมาก สิ่งที่เห็นนะคะ สิ่งที่เห็นคือ1ถ้วย เห็น10เหรียญ เห็น10ถ้วย เห็น9เหรียญ เด็กถือถ้วยคือความสุขความรัก หัวใจ intuition นะคะ อารมณ์ความรู้สึก ความโรแมนติก ความรัก การรอคอยโอกาสที่จะเข้ามา ต้องบอกว่าชาวราศีสิงห์คุณได้ไพ่ที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ใบแรกก็คือ7ดาบเลยทีเดียวนะคะ อะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ปล่อยวาง ปล่อยกับสิ่งนั้นไปนะ เชื่อว่าคุณรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น คุณรู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังเป็นสิ่งที่ทำให้เราเผชิญกับบางอย่างที่ดูอาจจะเกิดความเสี่ยงหรือว่าความกังวล ผ่อนคลายกับสิ่งที่คุณไม่สามารถควบคุมได้จงเป็นตัวของตัวคุณเอง นะคะ ผลลัพธ์ในสิ่งนั้นกำลังเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าสิ่งนั้นที่คุณเจอที่คุณคิดที่คุณวางแผนไว้คืออะไรหรือใครอะไรก็ตามนะคะ ผลลัพธ์แห่งสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้น คุณมีนางฟ้า คุณมี DY นะที่ปกป้องคุ้มครองคุณอยู่นะคะ โอกาส เชื่อว่าการที่คุณผ่อนคลายตัวเองและเป็นตัวของตัวเองจะทำให้คุณได้มีพลังนะ มีพลัง มี passion ได้ เหมือนโอกาส สร้างโอกาสบางอย่างให้เกิดขึ้น ชาวราศีสิงห์คุณมีความเป็นผู้นำ คุณมีไฟแห่งพลังและความสำเร็จในตัวเองอยู่แล้วนะ เชื่อว่าวิสัยทัศน์การสิ่งที่คุณวิเคราะห์แล้วก็การวางแผนแล้วก็ความเป็นตัวตนของตัวคุณเอง ด้วยฝีไม้ลายมือในความสำเร็จในความเป็นผู้นำจะทำให้คุณได้สร้างโอกาสของการความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ไอเดียนะคะ บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น การที่จะแบบได้จะทำอะไรบางอย่าง งานนะคะ การ action อะไรบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอบคุณตัวเองนะคะ ปล่อยวางกับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าเป็นความวิตกกังวลความเครียด forgiveness นะคะ ความเสียใจ ความเจ็บปวด ความเศร้าอะไรต่างๆนานามากมาย มันเป็นเรื่องของอารมณ์ผลลัพธ์ในสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นผ่อนคลายตัวเอง ขอบคุณตัวเองที่คุณมาไกลถึงขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วก็ ความเป็นผู้นำของชาวราศีสิงห์จะทำให้บางอย่างวันเวลาผ่านพ้นไปจะทำให้เราเข้าใจกับอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งมากขึ้น กับเรื่องราวของการเจรจาการพูดคุยหรือความรู้สึกที่ออกมาจากภายในจริงๆ เพราะฉะนั้น พูดอย่างตรงไปตรงมาตามความรู้สึกของตัวเราเอง ซื่อสัตย์เคารพและให้เกียรติตัวเองนะคะ เพราะว่าสิ่งนี้จะทำให้เราได้รับความเคารพได้รับเกียรติจากบริวารผู้คนรอบข้างในงานในความสำเร็จด้วยเช่นกัน ราชาดาบนี่คือคุณ นะคะ คุณมีปรัชญา มีความรู้ มีความสามารถนะคะ มีภูมิปัญญาที่โดดเด่น และมีความเก่ง มีความเชื่อมั่นในตัวเอง ราชาดาบคือความเป็นผู้นำ ระดับผู้นำขึ้นไป ความตรงไปตรงมาเหตุผล แล้วก็ความยุติธรรมนะคะในตัวเอง แล้วก็ ความถูกต้องนะ ความถูกต้องต้องมา ความอดทนต้องมา เหตุผลต้องมานะคะ แล้วก็ มันคือ สิ่งที่ถ้าคุณเคารพตัวเอง คุณให้เกียรติตัวเองนะคะ บริวาร ครอบครัว หรือว่าทุกอย่างที่คุณกำลังทำ คุณจะได้รับการตอบรับแบบนั้นนะคะ แต่สิ่งใดที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ได้รับการตอบรับในสิ่งที่นั้น ปล่อยวาง นะคะ แสดงว่าสิ่งนั้น มันเหมือนกับว่าไม่ใช่ มันเหมือนกับว่าเราไม่สามารถที่ควบคุมได้ หรือว่าไม่ใช่ สิ่งที่เป็น connection กับเราอะไรแบบนี้นะคะ สมมติว่าเราจะเจอเพื่อน เราจะมีเพื่อน เราจะมีสังคม เราจะมีเพื่อน เพื่อนก็ต้องไลฟ์สไตล์กับเรา ไลฟ์สไตล์เดียวกับเรา แล้วก็ให้เกียรติเราเคารพเราซึ่งกันและกัน แต่ถ้าใครไม่ให้เกียรติเราไม่เคารพเรานั่นก็คือไม่ใช่กัลยาณมิตรหรือว่าไม่ใช่สิ่งที่แบบที่เป็น community กับเรานะคะ เชื่อมั่นในตัวคุณเอง เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อมั่นในคุณค่าของคุณ นะคะ Luxury Contentment Independence ความเชื่อมั่นมั่นใจของคุณกำลังทำให้คุณได้เติบโตมากๆ เติบโตไปสู่ทิศทางของการเงินความรุ่งเรือง สิ่งที่คุณจะได้รับนะ10 เหรียญเลยสู่10 เหรียญสู่10 ถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ความสุขของชีวิต อิสรภาพของชีวิตการเติบโตของชีวิต คุณจะมีหน้าที่การงานความสำเร็จมีทรัพย์สิน มีครอบครัว แต่งงานสร้างครอบครัว คุณกำลังมี ทุกสิ่งอยู่ที่คุณต้องการ คุณกำลังสร้าง คุณกำลังเดินหน้าไปสู่ความสำเร็จและก็ความจริงของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นชาวราศีสิงห์นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ นี่คือสิ่งที่คู่ควรกับคุณมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ สวยงามมากๆที่สุดเลย ความรักการแต่งงาน แล้วก็การเติบโตของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้ของชาวราศีสิงห์ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ราชินีถ้วยจงเชื่อในสัญชาตญาณของคุณนะคะ ความสุขแห่งความสำเร็จ แล้วก็สิ่งที่คุณมีภายในใจความฝันของคุณสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นจริง ปล่อยวางกับอะไรบางอย่างที่คุณ control ไม่ได้กลับมา control energy ของตัวเราเอง ถึงแม้ว่าเราจะต้องฝืนกับการที่เราแบบอยู่กับตัวเอง ฝืนที่เราจะมีปกป้องตัวเองนะคะ มีขอบเขตในตัวเอง ฝืนเพื่อที่จะเราจะได้แบบกลับมาใส่ใจตัวเอง เพื่อเราจะได้บริหารเวลาบริหารสุขภาพบริหารจิตใจของเรา เพื่อสร้างคุณค่าในตัวเรา คุณจะต้องดึงห้วงเวลาอันสำคัญของคุณกลับมานะคะ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีกว่า เพื่อสร้างสรรค์หนทางใหม่ๆ ที่ดีกว่าในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ช่วงนี้จะต้องวางแผน ช่วงนี้จะต้องใส่ใจตัวเองมากๆนะคะ รอบคอบรัดกุมในทุกๆเรื่อง ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครง่าย แล้วก็มีขอบเขตตัวเองเพื่อปกป้องคุณค่าในตัวตนของคุณเด็กถือดาบนะคะ ไม่เชื่อใจไม่ไว้ใจใครง่าย ทุกอย่างกำลังพิสูจน์บทเรียนทดสอบ เพื่อพาเราไปสู่อุปสรรค ไม่ใช่สิ เพื่อเราเผชิญกับอุปสรรคและข้ามอุปสรรค แล้วก็เดินหน้าไปสู่ความสำเร็จ ไม่มีทางที่เราจะแบบไม่เจออุปสรรคในชีวิตไม่มีทางนะคะ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเอง ราชินีดาบหนึ่งถ้วยสวยงามมากเลย คุณอาจจะได้เจอความรักคนรักหรืออะไรบางสิ่งอย่างที่เป็นอุปสรรคในความรักความสัมพันธ์หรืออะไรบางสิ่งที่เป็น toxic ก็ตาม ทุกคน ปล่อยวางผ่อนคลาย ให้อภัยอโหสิกรรม เชื่อว่าคุณกำลังได้ตัดสินใจในความรักความสัมพันธ์ อะไรที่คุณเลือกอะไรที่คุณไม่ต้องการ ชีวิตอยู่ที่คุณตัดสินใจ ว่าคุณจะเริ่มต้นใหม่ หรือคุณจะหยุดอยู่ที่เดิม นี่คือความสุขของชีวิตนี่คือ การเริ่มต้นใหม่ของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกเลเวลหนึ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไปนะคะ อะไรบางอย่างที่มันรู้สึกว่าตึงเครียดก่อนหน้านี้ เดี๋ยวจะได้รับคำตอบในสิ่งที่คุณถามหานะคะ หรือว่าอะไรบางอย่างมันอาจจะตึงๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นผ่อนคลายตัวเราเองเยอะๆนะคะ ให้เชื่อในสัญชาตญาณของเรา ถ้าเรายังไม่ได้คำตอบอะไรถอยกลับมาเป็นตัวของตัวเอง เดี๋ยวสิ่งนั้นจะได้รับคำตอบ อย่างใจถามหา เพราะว่าทุกเรื่องราวมีเหตุและผลให้ต้องเกิดขึ้น และมีคำตอบในเรื่องราวนั้นๆอยู่แล้ว อัศวินถ้วย เลือกและตัดสินใจด้วยหัวใจความรู้สึกของคุณ ทุกอย่างเส้นทางของชีวิตจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอยู่ที่เรา ตัดสินใจอยู่ที่เราจะเดินหน้าหรือว่าอยู่ที่เราจะค้นหาสิ่งสิ่งนั้น ด้วยไหมด้วยเช่นกันนะคะ จงเป็นตัวของตัวเอง คุณกำลังค้นหาความสำเร็จความสุขของตัวเอง คุณกำลังค้นหา อะไรบางอย่างที่ลึกภายในจิตวิญญาณของคุณ ใช้อารมณ์ความรู้สึกของคุณในการที่คุณจะได้แบบมีความสุขกับตัวเองอย่างยั่งยืนอย่างแท้จริงนะคะ ไม่มีใครมาให้ความสุขของเราได้ ไม่มีใครมาให้ความสุขกับเราได้ อย่างตลอดไป ถ้าเราไม่สร้างความสุขนั้นด้วยตัวเอง คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังดึงดูดความโชคดีเข้ามา The Chariot คุณกำลังที่จะได้อาจจะรู้สึกถึงฝันถึงการเดินทาง ฝันถึงการเปลี่ยนแปลง ฝันถึงน้ำ ฝันถึงทะเล ฝันถึงอะไรเก่าๆ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเดินทางมาหาคุณนะคะ The Chariot คุณกำลังได้รับการเปลี่ยนแปลงในการเดินทาง โชคดีจากการเดินทาง โชคดีจากแดนไกลทางไกลที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ ห้าไม้เท้า จงปกป้องขอบเขตของตัวตนของคุณไว้ จงเป็นตัวของตัวคุณเอง คุณกำลังแข่งขันกับตัวเอง เพื่อเปลี่ยนแปลงอดีตที่ผ่านมา เพื่อความสำเร็จ เพื่ออนาคตที่ดีกว่าที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ผลลัพธ์แห่งความจริงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เก้าไม้เท้า คุณนั่งตั้งหน้าตั้งตารอที่เผชิญความจริงแล้วใช่ไหมคะ จะเกิดความจริงเกิดขึ้นกับคุณ จะเกิดผลลัพธ์แห่งความจริงเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าสิ่งนั้นที่คุณรอคืออะไร สิ่งนั้นกำลังที่จะได้รับคำตอบกำลังเดินทางมาหาคุณ เก้าเหรียญ จงเป็นตัวของตัวคุณเอง จงเชื่อมั่นในคุณค่าของคุณ เห็นไหมคะ เก้าเหรียญขึ้น2ใบเลย คุณจะประสบความสำเร็จในการเงิน การงาน แล้วก็การเติบโตของคุณ ไพ่ใบนี้ออกมา คุณจะได้คนรักที่สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันกับคุณ คุณจะโชคดีในเรื่องราวของความรักคนรัก คุณจะได้คู่ชีวิตที่ดีและส่งเสริมคุณให้เติบโตไปในทิศทางเดียวกัน สวยงามมากๆ ทีนี้มาดูคำตอบชาวราศีสิงห์ Recovery Don't Stop คุณกำลังได้รับรู้ความจริงบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นจากที่ตามหามานานแสนนาน อย่าหยุดนะคะ คุณกำลังได้ฟื้นฟูกับความสำเร็จ ในเรื่องของการเงิน ฟื้นฟูในเรื่องของราวของความรัก ฟื้นฟูในเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกัน Unlikely บางอย่างไม่เป็นดั่งใจเราฝันไว้นะคะ แต่อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงข่าวดีหรือว่าความจริงบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ วันนี้สวัสดีค่ะ